นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Honda Brio Amaze SV CVT ปี 2016 ด้านฟีเจอร์ใหม่บน Honda Brio 2016 และ Honda Brio Amaze 2016 ระบบควบคุมประตูอัจฉริยะ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ ในส่วนของด้านเครื่องยนต์ยังเป็นรุ่นเดิม SOHC iVTEC ขนาด 1.2 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว 90 แรงม้า ที่มาพร้อมชุดเกียร์ใหม่แบบ CVT Earth Dream ให้ความคล่องตัว พร้อมให้อัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานมลพิษระดับยูโร 4 Honda Brio 2016 และ Honda Brio Amaze 2016 รูปลักษณ์ภายนอกที่ทันสมัยขึ้น ประกอบด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ กันชนหน้าใหม่สไตล์สปอร์ต ล้ออัลลอยลายใหม่ ชุดไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟหรี่แบบ LED ไฟตัดหมอกคู่หน้า สปอยเลอร์หลังดีไซน์สปอร์ต Honda Brio 2016 และ Honda Brio Amaze 2016 การออกแบบภายในห้องโดยสารที่ไร้ความรู้สึกที่พรีเมียมยิ่งขึ้น แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สาย เพิ่มช่องเชื่อมต่อ USB ชุดเรือนไมล์แสดงข้อมูลแบบ MID ระบบความปลอดภัยพื้นฐานที่มาในทุกรุ่นย่อย ไม่ว่าจะเป็นถุงลมอัจฉริยะด้านคนขับ ISRS ถุงลมด้านผู้โดยสารด้านหน้า SRS ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบสัญญาณกันขโมย Honda Brio Amaze SV CVT ปี 2016 หรือ Honda Brio เป็นรถเก๋งรุ่นที่ออกมาช่วงเดียวกับตัว Honda Brio 2016 แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ โดยรายละเอียดของเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ ความประหยัดพลังงานไปจนถึงห้องโดยสารจะไม่ต่างจากรุ่นเดิมปกติ แต่ในรุ่น Brio Sport คันนี้จะเพิ่มชุดแต่งและฟังก์ชันพิเศษขึ้นมาจากรุ่นปกติ ทั้งระบบควบคุมประตูอัจฉริยะ Honda Smart Gear System ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ One Push Ignition System ใครที่ชอบรถเก๋ง Honda Brio ปี 2016 แต่อยากจะจัดเต็มในเรื่องของเทคโนโลยีต้องรุ่นนี้เลยครับ ในส่วนของราคา Honda Brio Amaze SV CVT 2016 ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 579,000 บาท